สวัสดีครับผมติดตามข่าวนะครับว่านายกเซ็นคำสั่งย้ายอธิบดีคนหนึ่ง ที่โดนตำรวจ นะครับแล้วก็ปปช.ปปท.ร่วมกันจับกุมคาหนังคาเขา รับเงินวิ่งเต้น ซื้อขายตำแหน่ง มีเงินประมาณ 4-5 ล้านบาท จับได้คาหนังคาเขา แต่ไม่สั่งให้ออกราชการทันที นะครับแต่กลับใช้วิธีการโยกย้ายจากอธิบดีไปช่วยราชการสำนักนายก <laughs> ทำความผิดขนาดนี้นะคาหนังคาเขาเนี่ยนะครับ ย้ายไปช่วยราชการที่สำนักนายก <laughs> สำนักนายกนี่มันคนขาดหรือไงเนี่ยไม่มีคนอื่นไปช่วยงานแล้วไงครับท่านพลเอกประยุทธ์ นะครับ นะ มันทำเหมือนกับแบบท้องที่ไหนมีบ่อนย้ายผู้กำกับ ประจำสปก.จังหวัด นะ สักพักคนลืมก็กลับมาเป็นผู้กำกับต่อ นะเปิดบ่อนต่ออย่างนั้นใช่หรือไม่มีประชาชนเขาถามมานะย้ายไปสัก30 วันนะคนลืมกลับมาเปิดบ่อนต่อหรือเปล่า บางคนเป็นผู้กำกับ ผู้บังคับบัญชาสอบถามมีบ่อนไหมเขายิงกันเขาอะไรกันยังโกหกผู้บังคับบัญชาอย่างเช่นโกหกบิ๊กโจ๊กเนี่ย <laughs> ยังรับราชการได้บางคนถามอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นโจรเนี่ยรับราชการได้หรือเปล่าเนี่ยเขาตั้งคำถามนะแต่ผมเชื่อไม่ได้หรอกแต่ผมดูแล้วคนมันจะเชื่อไปว่าเฮ้ยต่อไปมารับราชการตำรวจรับราชการ ทั่วไปเนี่ยนะไม่ต้องตรวจคุณสมบัติแล้วเป็นโจรเคยปล้นฆ่า ฉ้อโกงอะไรมาก็รับราชการได้หรือเปล่าไม่ต้องตรวจคุณสมบัติหรอก เป็นโจรก็รับราชการได้หรือเปล่าก็ถาม พี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะประเทศเรานะครับอธิบดีโดนจับคาหนังคาเขา นะ รับสินบนวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งยังรับราชการได้ <laughs> ไม่ต้องตรวจคุณสมบัติหรอกครับ นะ จริงไหมครับพี่น้องเป็นโจรก็รับราชการได้ไหมถามท่านนายกสิ พี่น้องประชาชนจะเอาไงเนี่ย นะไหนบอกว่าประกาศสงครามกับคอร์รัปชันล่ะลุงตู่ยังไงครับ นะเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ